สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาพร้อมกับคำถามที่ว่าอยู่กับแมลงวันทองอย่างไรให้มีความสุขนะคะ ความสุขของผู้ที่ปลูกหมักพริกปลูกพืชปลูกผลก็คือได้เก็บได้กินได้ใช้ได้ขายนะคะเฮ็ดจั่งใดหมักพริกเฮาจั่งสิได้ขายได้กินไปตามปกติแมลงวันทองบ่ได้มาทำลายความหวังของเฮาว่าสิได้ขายว่าสิได้กินนะคะ จากคลิปที่แล้วครูหนูเพียรก็ได้สรุปได้พิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าหมักพริกแต่ละพันธุ์เขาจะมีความต้านทานต่อการรบกวนของแมลงวันทองแตกต่างกันนะคะหมักพริกจินดาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นหมักพริกที่ถูกแมลงวันทองเจาะหลายที่สุดนะคะ ถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่นจะออกอาการเน่าเปื่อยในขณะที่กำลังเขียวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหมักพริกรุ่นนี้นี่เบิ่งแล้วนะคะ เขาจะบ่ถูกแมลงวันทองเจาะ ยังบ่เห็นอาการอิหยังกำลังหน่วยงามๆนะคะ ผิวใสๆเลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีบางหน่วยที่ถูกเจาะค่ะท่านผู้ชมแบบนี้นี่ อาการแบบนี้นี่คือถูกเจาะนะคะถูกแมลงวันทองวางไข่ไว้ตั้งแต่เป็นดอกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมักพริกพันธุ์นี้เฮาจะต้องรีบกินรีบเก็บนะคะ ถ้าผู้ใดสิขายก็เก็บขายแบบเขียวเลยนะคะ เป็นเป็นพริกหนุ่มไปเลยนะคะ เอาไปเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มเขาก็คงจะมีความคิดพื้นฐานมาจากตรงนี้นะคะ ก็คือเก็บบักพริกตั้งแต่เป็นหนุ่มก่อนที่อาการของมักพริกเน่าที่เกิดจากการเจาะของแมลงวันทอง ก่อนที่มันจะปรากฏอาการเขาก็เก็บหนีไปก่อนนะคะ มักพริกเครือเป็นมักพริกที่แมลงวันทองเจาะหน่อยนะคะ จากคลิปที่แล้วเฮ็ดสถิติออกมาว่า หลังจากเก็บแล้วเอาไปชั่งเอาไปแปลเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ปรากฏว่ามักพริกเครือถูกเจาะไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมักพริกเครือนี่เฮาก็บ่จำเป็นที่จะต้องเก็บตอนที่เขายังเขียวๆหรือออกขาวๆแบบนี้ยังบ่สุกนะคะ เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นสุกไปแล้วเฮาก็เก็บสุกไปตากนะคะ ถ้าเก็บดิบเนี่ยก็คงจะกินบ่หวาดบ่ไหวล่ะค่ะท่านผู้ชม มักพริกเครือหลายๆต้นได้พิสูจน์ให้เฮาเห็นว่าเขาทนต่อการทำลายของแมลงวันทองได้ดีกว่ามักพริกจินดาค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมักพริกสุกมักพริกตากแห้งของครูหนูเพียรนี่ ก็จะเป็นมักพริกมักพริกเครือค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมมีไว้จักสองสามต้นก็กินบ่หวาดบ่ไหวละค่ะ เนี่ยมักพริกที่เผ็ดที่สุดในสวนนี่ก็กำลังเกิดนะคะนี่ค่ะ ดูแลจั่งใดใส่อิหยังแหน่กระตุ้นหน่วยกระตุ้นดอกครูหนูเพียรก็ได้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆท่านผู้ชมก็ไปหาเบิ่งได้นะคะ กลัวเขาสิงามแบบนี้กลัวเขาสิดกแบบนี้นี่เฮาก็ต้องมีเทคนิควิธีการเปิดกลับไปเบิ่งได้นะคะ อยู่ในช่องครูหนูเพียรมีให้ท่านผู้ชมเบิ่งทุกมิติก็ว่าได้นะคะ เกี่ยวกับหมักพริก ตอนนี้นี่ครูหนูเพียรเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับต้นบักพริกเทคนิคที่สำคัญสำคัญหลายอย่างถึงยี่สิบกว่าคลิปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งได้ค่ะ หมักพริกที่เฮาปลูกด้วยวิถีธรรมชาติเนี่ยนะคะ เป็นหมักพริกอินทรีย์นี่เฮาสามารถเก็บไปกินได้โดยบ่ต้องล้างนะคะ ถ้าเฮามั่นใจว่าสวนเฮาบ่มีฝุ่นละอองนะคะ หรือถ้าบ่มั่นใจในฝุ่นละอองต่างๆที่อาจจะมารบกวนท่านผู้ชมก็ล้างก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะหมักพริกหมักพริกอินทรีย์นะคะ ปลูกแบบอินทรีย์บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เฮาจะอยู่กับแมลงอย่างมีความสุขค่ะท่านผู้ชม เฮาฮู้เหตุและผลแล้วเฮาก็หลีกเลี่ยงความสูญเสียได้นะคะ นี่ค่ะ เก็บเขียวเลยค่ะท่านผู้ชม เตรียมหมาดบักพริกไว้แล้วนะคะ ไม้เสียบบักพริก บ้านครูหนูเพียรเอิ้นว่าหมาดบักพริกนะคะ นี่ มื้อนี้สิเฮ็ดแจ่วใหญ่ค่ะ มักพริกจินดาต้นเดียว มักพริกจินดาต้นเดียวเฮาก็สามารถเก็บกินได้อยู่ตลอดค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเนี่ยมันก็จะมีหน่วยที่พอดีกิน หน่วยที่กำลังออกดอก หน่วยที่กำลังอ่อนๆก็มีนะคะ นี่ค่ะ ยอดนี่จะเห็นเลย นี่นะคะ แต่ละยอดเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยแล้วก็มีดอก นี่คือมักพริกที่สมบูรณ์ค่ะท่านผู้ชมคะเขาจะบ่ขาดต้นค่ะแบบนี้นี่ ถ้าเก็บกินหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็ใหญ่ขึ้นมาอีก หน่วยไอ้ช่วงที่เป็นดอก ดอกเขาก็จะเกิดเป็นหน่วยขึ้นมาอีกนะคะ เฮาก็จะมีกินอยู่ตลอด ตลอดปีเลยค่ะ ข้อสำคัญดินให้พอ อาหารให้พอ น้ำให้พอนะคะ แสงก็ต้องพอค่ะ ถ้าถึงแมลงวันทองทำลายท่านผู้ชมก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหมดกำลังใจนะคะ เพราะว่ารุ่นต่อๆมาเนี่ยเขาอาจจะบ่ถูกทำลายก็ได้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ค่ะ หน่วยงามๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะ เนี่ย แมลงวันทองนี่เขาจะมีการระบาดเป็นช่วงๆนะคะ บ่แม่นว่าเขาสิระบาดอยู่ตลอดปีซีซานน่ะนะ สำหรับสวนครูหนูเพียรเด้ คือเห็นบ่ช่วงเมื่อกี้นี่ ผ่านมาประมาณ สองสาม สัปดาห์นี่ค่ะ นี่นะคะ เขาก็ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่เบิ่ง แบบว่ามันจะมีช่วงที่ได้พักอยู่นะคะ ได้พักอยู่ ได้ให้บักพริกใหญ่อยู่นะคะ บ่แม่นว่าเขาจะเจาะอยู่ตลอดเวลานะคะ ข้อสำคัญเขาจะต้องบำรุงบักพริกของเราให้แข็งแรงนะคะท่านผู้ชม ให้แข็งแรงต้านทานต่อโรคและแมลงแมลงนะคะ นี่ค่ะ หมักพริก ตำแจ่วนี่พอดีเลย อยู่กับแมลงวันทองอย่างไรให้มีความสุข ท่านผู้ชมก็สรุปได้แล้วนะคะว่าหลีกเลี่ยงค่ะ พุ่มนี้นะก็ ปลูกซ่อนไว้แบบนี้นะคะ ซ่อนไว้บ่เปื่อยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เพิ่นจะรีอยู่แบบนี้ นะคะเนี่ย นี่จะเห็นว่า มีแมงขี้นากเนาะมาเจาะ มาตอมนะคะ อันนี้บ่เป็นอันตรายนะคะ เขามาขอกินน้ำหวานซื่อๆ เขามาผสมพันธุ์ให้นะคะ เอาเกสรตัวผู้กับตัวเมียไปอยู่ด้วยกันอ่าแท่นเผิง นี่ค่ะ นี่ เอาเสื่องไว้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แล้ววันนั้นจะเป็นของเรานะคะ นี่เห็นไหม การเอาซ่อนไว้เอาลีไว้นี่ก็มีส่วนอยู่ เฮ็ดให้หมักพริกของครูหนูเพียรอยู่ได้นะคะรอดพ้นจาก แมลงวันทองนะคะบ่ไปยั่วยวนแมลงวันทองค่ะเพิ่นหลีอยู่ค่ะ นี่นี่จะเห็นเลย หมักพริกรุ่นนี้สามารถสุกได้ โดยบ่มีแมลงวันทองมาเจาะเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นเห็นบ่เพิ่นจะลีอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมสิบ่เห็นเลยเปิดเบิ่งนั่นเห็นบ่ เนี่ย นี่นะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้เขาบ่เจาะอยู่แล้ว เป็นบักพริกเครือและแถมกะลีอยู่นะคะนี่เป็นลีอยู่แบบนี้ หาบ่เห็นค่ะนี่ค่ะ นี่เฮาก็มาเปิดเอา เห็นบ่คะ นี่อยู่อย่างไรให้มีความสุข อ่าลีอยู่ค่ะลีอยู่ แล้วก็ ให้แมลงวันทองหาบ่เห็น อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดต้นให้แข็งแรง แล้วก็ เก็บขณะที่เขายังบ่ออกอาการนะคะ อ่อนซ่อนยอดบักพริก บักพริกสิมีอนาคตหรือบ่มีก็เบิ่งที่ยอดค่ะท่านผู้ชมถ้าเขามีหลายๆรุ่น ต่อๆกันแบบนี้นี่แสดงว่าเฮาสิได้กินบักพริกต้นนี้อยู่อีกดนค่ะ อ่าคงจะพอแล้วค่ะแจวใหญ่นะคะเดี๋ยวจะห้อยบักพริกสวนของครูหนูเพียรนี่มั่นใจว่าจะบ่มีฝุ่นละอองนะคะและแถมเป็นหน้าฝนนำและในสวนนี่ก็บ่ได้ใส่สารเคมีและก็ห่างไกลจากถนนนะคะสามารถเก็บบักพริกแล้วก็ห้อยใส่หมาดเอาไปย่างไฟได้เลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วก็เฮาก็มาเสียบบักพริกใส่ไม้หมาดบักพริกนี่ค่ะนี่นะคะหมาดบักพริกของครูหนูเพียรเสร็จแล้วเรียบร้อย นอกนั้นก็เหลือนะคะ ส่วนหน่วยนี่บักพริกจินดา การเก็บบักพริกเทื่อนี้เฮ็ดให้ครูหนูเพียรสรุปตัวเองได้นำนะคะว่า เฮาจะต้องอยู่กับแมลงวันทองให้มันได้นะคะ เนี่ยความอดทนของเฮาที่ภาคเพียร บำรุงเขาให้ ให้แข็งแรงนะคะในที่สุด นะคะ ด้วยเทคนิควิธีต่างๆ เอาหลี่อยู่นำนะคะ เขาก็จะสามารถเป็นหมักพริกที่บ่ถูกเจาะบ่ถูกแมลงวันทองเจาะได้คือกันนะคะ ตอนแรกนะครูหนูเพียรใจออกแล้วว่าจะบ่เอาพันธุ์เพิ่นนะคะ แต่ว่ารอบนี้นี่เปลี่ยนใจค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะหมักพริกมันหน่วยงามอีหลี โอ้ยอ่อนซ้อน นะคะ บ่แม่นว่าบ่ถูกเจาะนะคะ นี่นี่หน่วยสุกแบบนี้นี่แปลว่าถูกเจาะอยู่นะคะ แต่ว่ามีน้อยค่ะ มีน้อยเฮาก็อยู่กับเพิ่นไป อยู่ให้มีความสุขนะคะ เบิ่งเหตุเบิ่งผลเฮาก็ปรับตัวไปตามนั้นค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะครูหนูเพียรสิไปเฮ็ดแจ่วก่อนเด้อบาดนี้ขอให้ท่านผู้ชมปลูกอีหยังก็ให้งอกให้งามเด้อให้ประสบความสำเร็จให้ได้อยู่ได้กินนะคะท่านผู้ชม อยู่กับแมลงวันทองให้ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ